สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนกันยายน 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดเป็นช่วงดีๆของการงานของท่าน มีโอกาสที่จะได้ทำงานนะคะ ท้าทายความสามารถ ท่านที่ตกงาน มีโอกาสที่จะได้งาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในการงานด้วย ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในเรื่องการงานนะคะ การงานของท่านจะมั่นคง ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทับลัคนา ถ้าท่านตกงานจะได้งานทำ ใครที่กำลังทำตั้งตัวเป็นเจ้าของกิจการ ก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ให้ระวังศัตรูคู่แข่งด้วยนะคะ ชาวกันทั้งหลาย เรื่องการงานข้อพิพาทคดีฟาร์ม จะเกิดขึ้นตั้งแต่ 17 กันยายน ถึง 2564 เป็นต้นไปนะคะ จะต้องใจเย็นๆนิ่งไว้ ไม่ว่าจะมีปัญหาศัตรูคู่แข่งนิ่งเข้าไว้ ใจเย็นๆเข้าไว้ ระมัดระวังคำพูดนะคะ มีสติทุกครั้งนะคะ และก็ให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะคะ ท่านจะมีความโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวกันทำมาผู้ใหญ่ก็มองไม่เห็นค่า ผู้ใหญ่ก็จะหยิบยกท่านขึ้นมาเมื่อก่อนเนี่ยไม่สนใจเลย ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นว่าเราทำงานมีคุณสมบัติมีคุณภาพหรือเปล่านะคะ ไม่สนใจแต่ตอนนี้หยิบยกขึ้นมาแล้วนะคะ ถึงเวลาโชว์ผลงานของท่านแล้วนะคะ ชาวกันจะได้รับความมีชื่อเสียงโดดเด่นและก็ทำงานใหญ่หลายๆงานเลยนะคะ ได้สำเร็จสมยังใจนึกอย่างแน่นอนนะคะ ต่อจากนี้ไปชาวกันนะคะ มีทั้ง ศัตรูและก็มิตรนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ร่วมกันไม่ต้องกลัว เขาจะแพ้ภัยไปเอง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเองนะคะ คือชาวกันเนี่ยมีทั้งศัตรูและมิตรอยู่ในที่ทำงานอยู่ในที่เดียวกัน ชาวกันก็เครียดใช่ไหมคะ ทำงานให้ตายมีชื่อเสียงโด่งดังไม่เคยมีค่ะงานผลงานที่มีเขาก็เหยียบไว้คาเท้าเลยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยเหลือตอนนี้เป็นถึงตาของชาวกันแล้วนะคะผลงานของท่านจะโดนงัดขึ้นมานะคะโชว์ศักยภาพให้โดดเด่นมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนนะคะศัตรูก็จะแพ้พ่ายค่ะการเงินค่ะชาวลัคนาราศีกันนะคะการเงินของท่านดีค่ะท่านมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องการเงินนะคะเพราะว่าการเงินของท่านอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะมีโอกาสที่จะสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินดาวพระพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีการเงินขยับขยายค่ะความคล่องตัวทางด้านการเงินดีขึ้นค่ะแล้วก็ดาวพระเกตนะคะโคจรเข้าเรือนลาภะเรือนลาภะคือดาวแห่งโชคลาภดาวพระเกตคือดาวแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะมาช่วยเหลือท่านบุญกุศลที่ทำไว้ช่วยให้มีโชคลาภเข้ามาแต่ต้องระวังดาวมฤตยูดาวมฤตยูเล็งอยู่ระวังอย่าใช้จ่ายจุกจิกจะเกิดขึ้นนะคะหมดเงินหมดทองเดี๋ยวก็หมุนไม่ทันนะคะสามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้อย่างแน่นอนต้องบริหารจัดการท่านมีโอกาสในการสร้างโอกาสนะคะชาวกันทั้งหลายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขายบ้านที่ดินมีรายได้เข้ามารายได้มีหลายช่องทางค่ะจะเริ่มต้นทำอะไรเริ่มได้เลยนะคะชาวกันหมออ้อยก็ยินดีในความสามารถของท่านนะคะธุรกิจอะไรที่ท่านสามารถที่จะทำได้ลุยเลยค่ะนะคะตอนนี้ความรักค่ะชาวลัคนาราศีกันคนโสดพบหาดูใจกับคนใกล้ชิดผู้อ่อนเยาว์กว่านะคะแต่คุณวุฒิน้อยกว่านะคะจะคบหาดูใจกันในช่วงนี้นะคะเดือนกันยายนสำหรับคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดเราจะเห็นว่าสามารถที่จะเปิดใจรับคนดีๆเข้ามาสู่การคบหาดูใจกันได้นะคะเพื่อพิสูจน์รักแท้ค่ะแต่สำหรับคนมีคู่นะคะได้ไปยังสถานที่เก่าแก่โบราณประวัติศาสตร์และก็ระวังการมีปากเสียงกันด้วยนะคะเวลาเราไปสถานที่โบราณประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ทั้งหลายเราก็จะได้มีโอกาสได้ปรึกษาหารือเรื่องการสร้างครอบครัวนะคะเราปรึกษาหารือยังไม่ทันไรเลยค่ะระวังมีปากเสียงกันนะคะก็โอกาสที่จะมีปากเสียงเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนมีคู่ท่านอาจจะพบกับแฟนเก่าที่เลิกรามาแล้วนะคะแล้วคบกันใหม่เห็นไหมคะแฟนเก่าที่ท่านเลิกราไปแล้วอะค่ะแล้วก็หวนกลับมาคบกันใหม่ต่อหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะอายุมากกว่าท่านหรือต่างชาติต่างภาษา เป็นช่วงเปิดโอกาสให้คบหากันนะคะระวังจะมีปัญหากับคู่ครองในเรื่องการเงินด้วยการเงินไม่พอใช้จ่ายหรือการเงินเอาไปไหนหมดเนี่ยให้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนฝูงไม่ควรให้คนอื่นรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเรานะคะอาจจะนำปัญหามาสู่ครอบครัวท่านได้สำหรับเรื่องความรักของคนมีคู่นะคะหมออ้อยก็ขอเตือนไว้ด้วยนะคะโชคลาภค่ะเสี่ยงได้นะคะอายุของคุณพ่อนะคะถ้าจะเสี่ยงเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดพศเกิดของคุณพ่อนะคะแล้วก็บ้านเลขที่ที่ท่านอยู่อาศัยอะค่ะข้อควรระวังชาวกันนะคะมีสัมผัสที่6มี sixth sense แล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นอะไรแปลกๆนะคะก็เรียก สัมพยะนะคะมีโอกาสที่จะเห็นอะไรแบบแปลกๆเห็นที่คนอื่นไม่เห็นนะคะในเวลาที่จิตเรานิ่งและจิตเราสงบนะคะสัปปายะนะคะนี่คือจิตนิ่งและเราจะเห็นนะคะแต่บางคนนี่ไม่เห็นนะคะแต่ชาวกันเห็นนะคะเพราะฉะนั้น ญาติเพื่อนจะนินทาว่าร้ายนะคะแล้วก็มีปัญหากับผู้ใหญ่ใกล้ตัวของชาวกันด้วยนะคะมีเรื่องประหลาดใจเซอร์ไพรส์ให้เราได้เซอร์ไพรส์ด้วยนะคะในช่วงเดือนกันยานี้นะคะสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันนะคะปี 2564 เดือนกันยานี้นะคะพระอาทิตย์โคจร กับพระอังคารนะคะจะเกี่ยวกับสายตาค่ะนะคะอุบัติเหตุความดันกรดไหลย้อนร้อนในช่องปากกระเพาะอาหารนะคะระบบตั้งแต่ใต้สะดือลงไปนะคะก็จะเกิดปัญหาอย่างนั้นเกิดขึ้นกับเราได้นะคะชาวลัคนา ราศีกันก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ สำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ทำบุญนะคะชาวกันต้องทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2564 คือแก้กรรมอะค่ะสามารถที่จะแก้กรรมในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอดีตชาติของชาวกันนะคะคือท่านชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะเราจะต้องลดทอนหรือแก้วิบากกรรมตรงนี้นะคะโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือก็คือสัตว์ใหญ่ปล่อยปลาให้มากกว่าอายุของชาวกันสมมุติอายุของชาวกัน35ก็ปล่อย36ตัวให้เกินไป1ตัวและเวลาปล่อยก็ต้องปล่อยในวันเกิดของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็กรรมคนรักนะคะแก้สองอย่างนะคะชาวลัคนาราศีกันนะคะช่วยเหลือเด็กกำพร้าค่ะคนพิการหรือคนชรานะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยนะคะได้ยอดวิวเยอะๆวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะมาชมการไลฟ์สดของหมออ้อยนะคะ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม1 ชั่วโมงเท่านั้นดูดวงชะตาฟรีค่ะ หมออ้อยจะได้ กดไลค์กดแชร์หมออ้อยด้วยหมออ้อยจะได้เป็นมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะคะขอให้สร้างสมคุณความดีแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกสถานการณ์วิกฤตนะคะสวัสดีค่ะ